สวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่มองหานะครับรถยนต์มือสองสวยๆนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Magnet Auto นะครับผมวันนี้ผมมีรถนะครับเล็กๆ สีสันสดใสนะครับ2คันราคาไม่แพงด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถแรงขับสนุกขับมันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับว่า วันนี้ผมจะให้ดูรถรุ่นไหนนะครับสีสันสดใสทุกคนต้องชอบแน่นอนไปดูกันเลยครับผม นี่ครับผม เป็น Mini CooperS นะครับผม ปี 2011 นะครับผมเครื่อง 1.6 นะครับ ราคาไม่แรงเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ 890,000 นะครับ 890,000 นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาวนไปดูรอบๆนะครับ เครื่อง 1.6 เนี่ยกับรถแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยขับสนุกมาก นะครับขับสนุกจริงๆนะฮะถ้าใครที่มองหามินิอยู่นะครับผมแนะนำเลยครับ Cooper S นะครับ นี่เลยครับคันนี้เลยครับสีส้มสวยงาม นะครับผม ที่สำคัญล้อแม็กรมดำด้วยนะครับ ได้ล้อแม็กสีดำด้วยนะครับทำให้รถดูสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่ครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผม นี่นะครับ สไตล์มินิเลยนะครับจะต้องมีหน้า จอนะครับกลมๆอยู่ตรงกลางนะครับหน้าจอกลมๆอยู่ตรงกลาง นี่ครับเบาะนะครับสไตล์มินิครับเบาะนั่งสบายนะครับเบาะนั่งสบาย นะครับเป็นหนังสีดำเลยนะครับ ข้างหลังนะครับก็เป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันนะครับเบาะเขาจะออกสปอร์ตหน่อยนะครับ ฉะนั้นเวลาใครที่เข้าไปนั่งแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่า เบาะมันจะพอดีกับตัว นะครับกระชับนั่งสบายมากนะครับเดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับว่า เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วสีสันสดใสแค่ไหนนะครับสำหรับข้างใน นี่นะครับนี่จะเป็นภายในนะครับ ที่ผมเลือกมาถ่ายตอนเย็นๆเนี่ยนะครับคืออยากให้เห็นสีสันครับ เห็นไหมครับหน้าปัดสีสันสวยงามสีส้มนะครับผม นะฮะมีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครบเลยนะครับ โดยเฉพาะนี่ครับหน้าปัดตรงกลางครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับผม เห็นไหมครับคอนโซลกลางนะครับ นี่ฮะโดยเฉพาะข้างใน นี่อยากจะให้ ทุกท่านได้ลองเข้ามาดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับถ้าเปิดไฟหน้ารถแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเวลากลางคืนเวลาเปิดไฟแล้วแสงไฟหน้ารถจะเป็นยังไงนะครับ นี่ แสงไฟหน้ารถสวยงามเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม นี่นะฮะเป็นการรวมแสงแล้วก็สวยงาม แสงเป็นโปรเจคเตอร์นี่เรียนโปรเจคเตอร์นี่จะออกมาเป็นลำนะครับ แสงจะสวยนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้าย คันนี้ความพิเศษคือนี่ครับ มีซันรูฟด้วยนะครับ มีซันรูฟด้วย ครับลาขับต่างจังหวัดนี่ชิลเลยนะครับ ชิล นี่นะครับ เป็นไฟท้ายนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจอยากจะดูรถตัวจริงนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับที่ Magnet Auto นะครับผม เข้ามาดูได้เลยนะครับ Magnet Auto Mini CooperS นะครับ ปี 2011 นะครับ เครื่อง 1.6 นะครับผมราคา 890,000 ไม่แพง นะครับ สนใจทักมาได้เลย หรือจะโทรที่ 0897881655 ผมนัดนะครับ หรือ 0859116115 คุณน้อยนะครับผม